วันอาทิตย์คนเยอะมากค่ะ วันนี้เป็นวันแม่เนาะ อันนี้ที่สถานีรถไฟซูริกนะคะ นี่เอาดอกไม้มาเซอร์ไพรส์แม่นะคะ นี่ดอกไม้ Do you see her? Krista, you see already? Surprise! Okay.
Nein, aber bei mir daheim. Ja, aber eben, wenn du ja einen Unfall hast zum Beispiel, nützt das
ตอนนี้ก็แวะมางานไทยนะคะ ทุกคนเป็นตลาดนัดเนาะก็ เขาจะจัดน่าจะทุกๆเดือนนะคะ อยู่สุดสาย3นะคะ ทุกคน มีหอยแครงด้วยอ่ะ หอยแครงโลเท่าไหร่อะคะพี่ อ๋อโอเคเดี๋ยว มีปลาหมึกย่างด้วยนะคะ เขาจะกินหมึกย่าง หมึกไม้เท่าไหร่อะคะ เอา2ไม้ค่ะ
เอาสี่ไม้ให้พี่บนก่อน
เยอะ
แล้วก็สี่
แม่ปลาหมึก หมึกย่างยั่วๆค่ะทุกคน มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ผัดไทยอาหารตามสั่งนะคะทุกคน
มาแล้วผัดกะเพรา
ค่ะจะพาไปกินส้มตำร้านนี้แซ่บๆนะคะ แม่ค้าสวยค่ะ
รับอะไรคะ
เอาส้มตำปูปลาร้าไม่เผ็ดไม่เผ็ดค่ะ
ปูปลาร้าไม่เผ็ด
ค่ะ
ได้ค่ะกี่เม็ด3เนาะ
ค่ะ
โอเค17 บาทจ่ายเลยนะคะ
จ่ายเลยนะจ๊ะ อันนี้ยำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากิน อุ้ยก๋วยเตี๋ยวน่ากินอ่ะ น้ำตก
เส้นหมี่เอ้ยเส้นหมี่
ครับผม
เส้นหมี่หมู
ครับผม
วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
I go get something.
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำหมดแล้วนะเหลือ2ครกของเขาพอดีหมด
หมดเลยคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดท้องอดแล้วหมูปิ้งเหลือไหมคะ
หมดค่ะ
หมดเหมือนกันแล้ว สุดท้าย หญิง
เม็ดเดียวใช่ไหมเม็ดเดียว3 เม็ด
เจอกันที่โคลเต้น
จู วันนี้วันสุดท้ายนะคะ
ขายดิบขายดีมาก
ก๋วยเตี๋ยวค่ะน่ากินมาก หมดแล้วหมดเลย งานต่อไปที่ไหนคะพี่
ต่อไปอาเหล่าครับผม
อาเหล่า
ใหญ่นะ
ตรงสนามม้าปะ
ครับผมใช่
จัดเมื่อไหร่คะ
ฮะ
จัด
วันที่26 27 28เดือน
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
สิ้นเดือนเนี่ย26 27 28
โอเค รอบที่แล้วหนูไปนะงานใหญ่มากเลยที่อาเหล่า
เออเห็นเขาบอก
สนุกครับผมมี
มีดนตรีด้วย
วงดนตรีเล่นถึงตี 2
เราไปกันไหม
ไกลไหมหนู
ไกลอยู่
ไม่
<laughs> ต้องขับรถไปอ่ะพี่ท่านจากทางจากรถไฟมันเดินไกล
ไกล
ใช่
รอบที่แล้วพวกหนูไปมีพี่คิมไง
อันนี้ ของผู้ชายนะเพราะว่ามันไม่มีกระดูกหมู
อ่ะ
อันนี้ไอ้นี้จะเป็นมีกระดูกหมูตุ๋น
อืม
สองถ้วยนี่จะมีกระดูกหมู
ขอบคุณค่ะ
ชิมน้ำก่อนเติมเครื่องนะครับ
ชิมน้ำก่อนเติม
หนูไม่เติมหนูเติมแต่ถั่วแล้วก็นี่อ่ะ baby you put this
อั นนี้จ่ายสองอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะจ่ายแยกค่ะ
อ่ะ จ่ายแล้วหนูให้อีก5 บาทพอใช่ไหมพี่ 40 5 บาทพอค่ะนี่จบ
อ่าฮะใช่ครับผม โอเคขอบคุณมาก
มีเหรียญไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะเอา
just
ให้ผัวแล้วไม่เป็นไรพี่
you know อ่ะ
So you added a bit spicy now.
No this
นี่นะคะส้มตำหมึกย่าง ก๋วยเตี๋ยว มาหาพี่สาวค่ะ หมึก อืม อืม
กับเขายังบ่ครบ หมดแล้วนะ เบิดก่อน
ชีสค่ะ
roaming นะคะ
<laughs> กรอบน่ากินอ่ะ
Crispy bacon.
เดี๋ยว จะเป็นของแห้งนะคะ นั่นไงถ้าเผ็ดกินนม นี่ ผลไม้
บาทนึงเอามาสั่งส่งถ้วยเนี่ย
กินอะไร อ๋อ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย หมดแล้ว
ตอนนี้นะคะก็กลับมาจากงานไทยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็เดี๋ยว ได้ยินข่าวมาว่า ปลายเดือนนี้นะคะ เขาก็จะมีงานอีกที่หนึ่งที่โคเทนนะคะ แล้วก็อาจจะไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ งานไทยเยอะมาก เยอะมากๆค่ะ ทุกคนก็คือแบบไม่รู้ว่าจะแยกร่างไปฝั่งไหนก่อนนะคะ เพราะว่าคนไทยที่สวิตก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็แบบว่า พอทาง สวิตเซอร์แลนด์ทางยุโรปเขาเปิดแบบปกติแล้วไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องตรวจแบบว่าcertificate อีกต่อไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับโควิดเนาะ ช่วงนี้ทุกคนเป็นอิสระนะคะ ก็คือกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วก็แบบงานไทยก็แบบว่าเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็เป็นช่วง ใกล้จะเข้าซัมเมอร์แล้วนะคะ อาทิตย์หน้าก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมากกว่านี้แล้วเนาะก็ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยว เราอาจจะไปที่โคเทนนะคะ งานอาจจะใหญ่กว่าที่นี่เนาะที่นี่ก็เป็นแบบว่าเป็นเหมือนสวนอาหารนะคะ ที่เขาไปเช่าสถานที่จัดงานนะคะ ซึ่งแบบว่ามันก็ดีนะ แบบว่าอาหารราคาไม่แพงนะคะ อาหารราคาโอเค แบบว่าเราจับต้องได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกินตามร้านอาหารอย่างเงี้ย ถ้าเป็น ผัดกะเพราหมูกรอบผัดไทยอะไรเงี้ย ราคามันก็จะไม่ใช่ราคานี้ มันอาจจะแบบว่า 20 ขึ้นเนาะตามร้านอาหารนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสวนอาหารเป็นงานอย่างเงี้ย ราคามันก็จะแบบว่า soft ลงนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่าเราซื้ออาหารได้หลาย ๆ อย่างแล้วมานั่งกินกับเพื่อนเนาะนะคะ แล้วยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันงานหน้านะคะ ปลายเดือนนะคะที่เมือง ที่โคเทนนะคะ ใกล้ๆสนามบินซูริกเนาะเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากเนาะเพราะว่า เราอะ ไม่สามารถที่จะไปได้แบบว่าวันแรกที่เขาจัดงาน เราสามารถไปได้แค่วันอาทิตย์เพราะว่าเราหยุดงานไง ก็เลยแบบว่าแอบไปแลดได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ